ทำอะไรวะกินข้าวก่อนไหม งงักมันเป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นบกคึกบกคัก มันเป็นงึกงักงัก ตึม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  ตึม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 เต้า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 
หนักเบ็ดแล้วเนี่ย กินผัดซีอิ๊วแล้วกัน มีแต่ของอ้วนๆ
อะไรอะไร มีลังเลเอ้ยหยิบน้ำให้นั่งเลยเดี๋ยวหยิบให้
คุณ
พี่โอซ้อมมากไป อืม เดี๋ยวว่าจะซ้อมสักรอบนึง
ตาเหี่ยวมาก
ตกใจหมดเลย
เออมันเป็นอย่างนั้นวะ
นี่ก็เหี่ยว
ก็เหี่ยวทุกคนมั้ง
ก็เหี่ยวทุกคน นอกจากคนผิวแบบดีสุดๆอ่ะถึงจะแบบ
อยู่นี้ก็ช่วยไม่ได้เหรอทำเนาะ
พี่โจ๊กก็พี่โจ๊กโจ๊กก็ผิด
อืม
โจ๊กไม่ค่อยมีใต้ตา โคตรอยากกดสิวออกเลยไม่เลย
พี่แม็กเนี่ย
นี่เขา off air ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ออฟหรอก
ถ่ายแล้วตอนนี้เหรอหรือว่าในห้อง
ได้ตอนนี้ถ่ายในห้องด้วยอะไรด้วย อ้าว
ยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่แต่งหน้า
ผมยังไม่ทำผมด้วย
ทำผมแล้ว ทำแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เออ
เห็นทรงปกติพี่ก็ทรงเนี้ย
นี่ส่งเจี๊ยบแล้วละนา
อืม
มีอะไรไม่มันบ้างอ่ะมันทุกอย่างเลย
แต่อร่อยทุกอย่างเลย จริงๆรับรองได้
CP balance ดีกว่า มือนี่
อยากกินกล้วยน้ำว้าเอากล้วยไข่มาให้
<laughs>
อยากกินผลไม้ดีจังเลยเงาะ โง่
ง้อ
อยากกินโง่
มันไม่ใช่อะไรที่เขาชอบเลยอ่ะ
อืม คณะหมูกรอบนี่แหละพี่โอ๋จริง
เขาแต่งหน้าพี่โจ๊กเป็นเจ๊มากเลย
ๆไม่หรอกนี่รู้สึกว่าดูแบบเป็นแบบแบดแบดเกาหลีดีกว่า
Bad bad เกาหลี เฮ้ยทำผมสวยแล้วเนี่ย bad bad อะ
แล้วยังไงนี่คือเบาสุดแล้วแต่
จริงเหรอ
เขาบอกหน้ามันแรงไป
นั่งปลดปล่อยความคิด
หน้าเหมือนเจ๊เลย
ฮะ
หน้าเป็นเจ๊อะหน้ามันดู
นะ
ไปกับลมกับ
เป็นเจ๊อะ
เก๋
ฟ้า
เจ๊
อ๋อหน้ามันดูจิกอะ
ให้ใจที่มันอ่อนไหวจากความรัก
ใช่
ฉันควรทำฉันควรทำอย่างไร เฮ้ย ลูก
พี่โจ๊กแนะนำให้กินข้าวกับ
ทำไมอ่ะ
อร่อยมาก
ข้าวมันอ้วนอ่ะ
โอ้กินแหละ
รู้สึกเส้นใหญ่มันไม่อ้วนอ่ะ
อืม
โอ้โหเป็นความรู้สึกที่ผิดอย่างมหันต์มากพี่ กินอะไรอ่ะ
อืม
กินผัดผักกับ
กินแบบผักแต่ไม่ตักผักเลย
ลูปเดิมลูปเดิมลูปเดิมกุนเชียงมันทำจากอะไรวะหมูปะปะ
เอากล้องสองคนเลย
หมู
หมูแป้ง
แต่ว่ายังไม่ได้แต่งหน้า
หมูแป้งหลายๆอย่าง
จ้าพี่แต่งแล้ว
เฮ้ยเบนตักก่อนเฮ้ย
จะดูดอกทันทีเพราะยังไม่ได้แต่งหน้า
ไม่ต้องเยอะนะ
ลูปเดิมลูปเดิมลูปเดิม
โอ้ยลบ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 
น่าดีอยู่แล้วกลัวอะไรเอาทางนี้
sorry
โอ้ย
เอาป่ะ
เอาดิ
ความรักที่ไม่มี
ไม่กินเหรอ
ไม่ไหวแล้วขอเอาเอ้ยไม่ใช่ขอกิน
หนทาง
ไม่กินเหรอ
ความคิดอยู่ว่าจะเอา
มาขอเอาตอนนี้ไม่ได้นะเว้ยออกอากาศนะเว้ยไม่จริง
พูดผิด เฮ้ยไม่เอาผักไม่เอาผัก It's not I don't like yeah Yeah, thanks.
พอแล้วเดี๋ยวเพื่อนไม่มีกิน
Yeah.
ครบหน้าเลย
ทุบหน้าแย่หน้า
ยาที่หน้าดิ
การแบ่งวรรคเหรอ
เขาไม่ใช่น้ำมันให้เราเลย
อิ่มเยอะเกินไปละตักจนลืมตัว คะน้าหมูกรอบ
ว่าอร่อยอ่ะ
แน่นอนดูจากสีแล้วใช่เลย
พวกเขาไม่เห็นจานเล็กมาแต่แม่งตักข้าวเท่ากับจานใหญ่หนึ่งจาน
จริง
อะไรพี่พูดอะไร แต่แค่นี้
จริงนะเป่า
โอ้ย บ่เห็นวะเอานี่ที่แรกก็จบ
ก็เอาไปคืนเนี่ย
เฮ้ยตักมาแล้วนะเกียรติ
เฮ้ยไม่เอาคืนนู่นเลย
เอ้ยกินไปเลยแหมแค่นี้เอง
ไม่อ่ะไม่มันไม่ต้องคืนก็ได้นี่ไม่ได้คืน
หมูกรอบนี่ ขอชิ้นนึงแล้วกัน
ไม่ชอบกินกุนเชียงเหรอ
1,400 แคล
อะไรวะ
ที่เรากินกันมาวันนี้
เวอร์ไป
20,000 แคล
วุ้นเชียงไม่กินเหรอ ไม่ชอบกินวุ้นเชียงเหรอ It's not I don't like ผักภาษาอังกฤษว่าไงว่าผัก
ไม่คิดที่
ฮะ
vegetable
พูดใหม่ดิ
เปิดแล้ว
vegetable
vegetable
ต้องเรียกยากเลยเรียกผักภาษาไทยง่ายกว่า
vegetable ไม่เอา
หนาเถอะ
กัส อยากกินไส้ไอ้กัส
แต่นี่คือแท้ใช่ไหม
กัสอยากกินไส้กรอกอีสานเนาะ
เนอะอยากกินแหนมอ่ะตอนเนี้ยแหนมเปรี้ยวๆ
เบนอยากกินไส้กรอกอีสานอ่ะ เอาไปซื้อให้หน่อยดิ
แน่ใจนะฮะ
กินในห้องแต่งตัวได้เปล่า ห้องแต่งหน้าไม่ได้เหรอ
อ้าวลืม ไม่ได้ลืมไม่มองไม่เห็น
แต่มันไม่ได้อยู่ในอาหารจานเนี้ย เวลาเขาเทจานเขาต้องเทอย่างนี้
แต่บอบด
ฮะ
ต้องไก่ปะ
อืมเอาเลย
กินกับผัดซีอิ๊วอร่อย
เออเนาะถ้าเราเห็นผัดซีอิ๊วตั้งแต่ตอนแรกเราคงไม่เอาข้าว
หวังว่า ผ่านเสาร์นี้ไป ถ้าอยู่ต่ออยากให้มีมะม่วงน้ำปลาหวานมา
ขอได้ป่ะ
เนาะ
ขอเขาไม่ได้เหรอ
ไม่เข้ามาให้ แต่ที่แรกสะใจมากมะม่วงน้ำปลาหวาน
แต่ช่วงแรกๆเรากินเยอะนะใช่ไหมมะม่วงประมาณ
พักเพิ่มหรอ จริงๆนะ
เฮ้ยร่มร่มร่ม
ท่อตรงดีกว่า
อืมเดี๋ยวก็ไปเนี่ย
เป็นท่อตรงนะ